สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะอ่ะมาดูไพ่พลังงานกัน ไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในเดือนเมษายนนี้ ไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่สิบเหรียญนะจ๊ะ โอเคขออภัยอ่ะไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ ตอนนี้ภาวะของชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณอาจจะอยู่ในภาวะที่เหมือนเป็นชาวส่องอยู่หรือเปล่า สืบส่อง ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้หรือว่าพยายามสืบค้นหาข้อมูลอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้ความคิดหรือตรรกะของคุณในเรื่องของความรักอ่ะคุณมองเป็นที่ทางที่ว่าอยากทำให้มันมั่นคงและอยากหาความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้นะคะ มันเป็นลักษณะของชาวธาตุดินมันเป็นความหมายที่เหมือนกับ ฉันต้องการสิ่งที่มีความมั่นคงหรือมีหลักมีฐานหรือว่าควรไปต่อหรือพอจริงๆขอข้อมูลอยากรู้ว่าจะไปกับคนนี้ได้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะประมาณว่าใช้เหตุและผลเป็นหลักเอามากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ไพ่ The Empress นะคะใบแรกเลยแล้วก็ Judgment โอเค Hermit บางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากันนะคะบางท่านคุยกับคนที่อยู่ไกล ชาวต่างชาติบางท่านคุยกับชาว ราศีกุมลัคนากุมนะคะเดี๋ยวจะเล่าความสัมพันธ์ให้ฟังนะคะโห อ่าชัดเจนมากๆอ่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณบางท่านคือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรความสัมพันธ์ของคุณโดยทั่วไปเป็นอย่างนี้ค่ะความสัมพันธ์เริ่มมาในตอนแรกเป็นอะไรที่เข้าอกเข้าใจกันคุยกับคนนี้แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีจังเลยเข้าอกเข้าใจกันนะคะมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมีความรักที่ดีมอบให้กันนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนรักเก่าแล้วกลับกันไปมาไปมาแบบไปไปกลับกลับ on on off กันหลายทีแล้วอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่เป็นรักซ้อนด้วยนะจ๊ะอ่ะกับคนนี้วนเวียนกันหลายครั้งหลายคราแล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายมีบางคนบางท่านหนีไปบวชด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านหรือมีสภาวะบางคนบางท่านคบกันมานานจนถึงกระทั่งว่าเคยมีลูกด้วยกันเป็นคนรักเก่าเป็นพ่อของลูกอย่างนี้ก็ได้นะคะก่อนหน้านี้เกิดเหตุมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะแต่ว่า เรียกว่าไม่พร้อมก็เลยทำให้ไม่ได้มีลูกด้วยกันอ่ะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนอ่ะประมาณนี้ก่อนแต่เอาเป็นว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณพอได้กลับมาคุยกันมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วมันมีเหตุผลที่เข้ามาทำให้พวกคุณต้องห่างกันหนึ่งเรื่องของระยะทางหรือเขาต้องแบบอยู่ๆก็ต้องห่างไกลกันไปก็เลยทำให้เกิดเรื่องที่แบบ เงียบหายกันไปนะคะแล้วเหมือนพอมารู้ตอนหลังว่าความสัมพันธ์นี้ดันไปเป็นรักซ้อนอีกคราวนี้คุณเลยแบบอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอเกิดพอพอหลังจากนั้นนะคะพอมันมีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เงียบหายกันไปอีกค่ะเงียบหายกันไปอีกแต่ณปัจจุบันนี้เงียบหายกันไปก็กลับมาอีกแล้วอีกซีซั่นหนึ่งบางคนน่ะกลับมาเจอกันด้วยเหตุผลของงานและหน้าที่การงานนะคะ นะกลับมากันแบบนี้ในเรื่องหน้าที่การงานเหตุผลของงานหรือบางคนไปเจอกันในงานเลี้ยงงานแต่งเพื่อนของเพื่อนงานเลี้ยงรุ่นต่างๆนะคะเป็นเหตุบังเอิญที่ทำให้ได้มาเจอกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เขาคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในตอนนี้ค่ะ โอ้ยสามดาบแปลว่าในอดีตคุณมีเรื่องราวที่ผิดใจกันมาเอามากๆเลยนะคะ อืม โอเคค่ะปัจจุบันนี้คนคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเหมือนเขายังอยู่สภาวะสามดาบเขายังเสียใจกับหลายๆเรื่องที่เคยมีปัญหากันเคยทะเลาะกันที่ผ่านมานะคะและตอนนี้เขาเป็น Emperor ตัวเขาเป็น Emperor คืออะไรรู้ไหมเขารู้สึกว่าคุณน่ะมีอะไรบางอย่างที่เขาก็รู้สึกว่ามันปล่อยกันไปไม่ได้แต่ตัวเขาเองอยากลุกขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเหมือน เอ่อทวงความสัมพันธ์เนี้ยคืนไปนะแต่หมายถึงเขาเขาอยากกลับมาคุยกับคุณนะเขาจะกลับมาแบบทวงความสัมพันธ์นี้คืนไปแต่เป็นในรูปแบบที่เขาต้องการเขาจะเป็นคนคุมเกมนั่นเองเขาอาจจะจัดวางคุณให้อยู่ในช้อยหรือตัวเลือกแต่ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่เหมือนเป็นเจ็ดถ้วยก็คือสับสนว่าจะเอายังไงกันแน่ตอนนี้ถ้าเขานิ่งไปเป็นเพราะเขาไปคิดอยู่ ว่า จะเอายังไงต่อไปนะคะที่เขานิ่งไปเป็นเพราะเขาไปคิดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปแล้วก็ปัจจุบันนี้อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านด้วยนะคะเหมือนตัวเขาเองเนี่ย จะมีตัวเลือกเข้ามาด้วยหลายๆหลายๆช่องทางมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยอยู่ในภาวะที่เหมือนกับว่า จะเอายังไงดีกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะไม่ไม่รู้ว่าจะให้มันไปในทิศทางไหน นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ โอ้สองถ้วยเลยใบแรกนะจ๊ะ นี่ นะคะ แล้วก็ หนึ่งถ้วยอีก มีการบอกความในใจกันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ สถานการณ์ของพวกคุณชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะอยู่ในทิศทางที่มีการเข้าอกเข้าใจกัน มีการพูดคุยกัน มีการได้มาเจอกัน มีการพูด มีสถานการณ์ของการบอกความในใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่อุปสรรคนี้จะเกิดขึ้น คือมีอุปอุปสรรคนี้จะเกิดขึ้น คือมีเรื่องของ เอ่อ ถ้าคนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วลูกของเขาจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้กับคุณค่ะ แล้วก็ ปัญหาอีกเรื่องนึง ถ้าไม่ใช่ลูกก็เป็นบุตรหลาน เป็นบริวาร เป็นเกี่ยวข้องกับลูกน้องลูกน้องหรืออะไรเงี้ย ที่เกี่ยวข้อง ทำให้พวกคุณน่ะจะมีปัญหากันในช่วงนี้ เพื่อนฝูงเหมือนกัน ก็เป็นเหตุที่ทำให้พวกคุณมีปัญหากันนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะอยู่ใน status ที่เรียกว่าเป็นความลับนะคะ คุยกัน แต่คุณสองคนน่ะ คุยกันมีความสุขมาก happy มากๆเลยนะคะ แต่เหมือนกับว่า พอเปิด พอเริ่มเปิดเผยต่อสถานะ ต่อสาธารณะนิดนึงอ่ะ ปัญหาจะเกิดขึ้นมาทันทีเลย เช่นสมมติแชร์รูปนิดๆหน่อยๆ ปัญหาเกิดวันนั้นเลย เกิดทะเลาะกันขึ้นมาโดยกระทันหันเลยแบบนั้นนะคะ อืม พวกคุณต่างฝ่ายต่างพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีเกณฑ์การเดินทางพบปะพูดคุยนะคะ ได้พบเจอกันนะคะ หรือว่ามีการถ้าคบกับชาวต่างชาติที่อยู่ไกล ก็มีเกณฑ์ได้วิดีโอวิดีโอคอลกัน มันเป็นสถานการณ์ความในใจที่ได้เรียกว่าเป็นภาวะที่ อยู่แล้วมีความสุขนะคะ happy แต่คุณทั้งสองคนก็อยู่ใน status ที่แบบ ระมัดระวังตัวระวังเนื้อระวังตัว ช่วงนี้คุณเองหรือเขาอาจจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินที่ต้องทำด้วย ก็อาจจะมีเหตุที่ทำให้หยุดหยุดกันไปบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม มันมีเรื่องภาวะของการปัญหาใจร้อน แบบปากพร่อยอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ปากพร่อยอะไรบางอย่างแล้วพูดอะไรกันออกไปแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดแต่สุดท้ายแล้วพวกคุณจะกลับมาประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอง หรือทุกอย่างจะกลับมาคลี่คลายด้วยตัวมันเองเลยค่ะ อืม โอเค ทีนี้มาดูคนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ The High Priestess ราชินีพระจันทร์ส่องแสงเลยนะคะ ก็คือช่วงนี้คุณอาจจะมีมีเสน่ห์ต้องบอกงี้ว่ามีเสน่ห์แต่อาจจะมีเสน่ห์ให้กับคนที่มีเจ้าของแล้ว ก็ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนไพ่อยากจะบอกอะไรคะ Nine of Cups โอเค ถ้าคุณกังวลถึงเรื่องคนรักเก่า เรื่องเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณหรือเขา ในปักนี้ปัญหาเรื่องคนรักเก่าของเขาหรือว่าของคุณทุกอย่างไปกันอาจสลับกันได้ มันจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ และความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีการกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง อาจจะมี skinship กันด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไป คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร โอ้ my god เดทบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรเนี่ย คุณมีเหตุการณ์ที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะแยกกันอยู่หรือห่างกันไป เพราะว่าเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆเก่าๆ เรื่องปัญหาจุกจิกหงุดหงิดต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ก็เอาเป็นว่าสรุปเลย ก็ ใจเย็นๆกันนะในช่วงปักนี้นะคะ ชาวราศีมังกรสำหรับคนมีคู่ นะคะ มันจะทะเลาะกันแล้วก็จะไม่ง้อใครด้วย คุณไม่ง้อเขา เขาไม่ง้อคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นภาวะเหมือนแต่งงานกันอยู่เนี่ย ยังไงพวกคุณยังไม่มีเกณฑ์หย่าร้างหรอกค่ะ แค่งอนทะเลาะกัน แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่เป็นภาวะที่เหมือนทะเลาะกันจนจบจนแบบเลิกไปเลย หนีออกจากบ้านแล้วไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้น นะคะ แต่ดวงก็ไปเป็นตามดวงในบางท่านบางคน แต่อันนี้มันเป็นดวงทั่วไปไงนะคะ โอเค อ่ะ ดูเรื่องการงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรพูดได้เลยว่า เออ ช่วงนี้เหมือนถ้าคุณเป็นคนมีงานประจำอ่ะ งานประจำที่คุณทำอยู่มันมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อือฮะ เหมือนกับว่ารอเงินเดือนขึ้นหรือรอลุ้นโปรโมทเนี่ยอาจจะยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ มันจะมีการเลื่อนการรับพิจารณาออกไปนะคะ แล้วก็ใครค้าขายออนไลน์ในช่วงนี้ดีนะ แต่ถ้าใครทำงานค้าขายออนไลน์ดันดีนะคะ งานเป็นอินฟูนะคะ ยูทูบเบอร์ก็ดีนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานหรือไม่ มีนะคะ แต่ว่าเป็นงานฟรีแลนซ์ เป็นงานที่ทำไม่ได้ประจำ นะคะ ในช่วงนี้ อือฮึ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีการประท้วงเรื่องแบบเงินเขาจะเขาใช้จ่ายไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม ก็ต้องจัดสรรให้ดี ทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ อุ้ยแต่การเงินของคุณไปที่ทางที่ดีค่ะ มีกินมีใช้มีจ่ายหาเงินได้สบายสบายเลยนะคะ เรื่องการเงินของคุณนะคะ อืม เอาเป็นว่ามีกินมีใช้มีจ่าย เนี่ย เมจิเชียนอีกนะคะ ใครทำงานเป็นนักพยากรณ์นี่ยิ่งมีเงินเยอะ หรือว่าใครทำงานที่ ออกแนวแบบเป็นงานที่ไม่ถนัด หรือเป็นงานด้านสื่อสาร เป็นงานด้านแบบการเจรจาพูดคุยทนายความ เป็นสื่อสารสื่อกลางอย่างเงี้ย การเงินของคุณสะพัดมากเลยในช่วงนี้ นะคะ โชคลาภยังไม่มี มีแต่โชคลาภจากการทำงานต้องเสียเหงื่อนะคะ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูส่วนตัวก็นี่นะคะ แอดไลน์มา โอเค ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ